มาครับ เดี๋ยววันนี้พาชมรถตู้เย็นหนึ่งคัน แต่งใช้ได้เลยครับ นิดๆหน่อยๆครับ นิดๆหน่อยๆครับ รถสายล่องครับ ตู้ยาว 45 ฟุตครับ เดี๋ยวพี่แกมีแต่ลมด้วย ไปฟังท้ายคลิปครับ วิ่งอยู่เส้นนครพนมนะครับ นครพนมสายเหนือครับ สายใต้พี่ก็ไปนะ มาสองคันครับ ถ่ายดูคันหนึ่ง บริษัทอะไรไม่รู้นะครับ เจอพี่แกทักทายได้ครับ นี่เลย คันนี้ พาชมรอบคันนะครับ บริษัทอะไรเฮอรี่อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด รถสายล่องครับ สติกเกอร์ ไม่ได้ ของใหม่ด้วยครับ ก็สวยแล้วครับ สไตล์สายล่อง คลิปสั้นๆครับ ก็ไม่ได้ลงคลิป YouTube ไม่ค่อยได้ลงนะครับ เพราะไม่ค่อยมีรถจะให้ถ่าย ผมก็ไม่ค่อยจะไปถ่ายเหมือนกัน เดี๋ยวถามพี่เขาดู พี่เขาวิ่งเส้นภูพาน ไอ้แล่นเส้นภูพานอยู่บ่
แล่น
อ๋อ เดี๋ยวไปชมที่ช่องพี่เต้งตะลอนถ่ายก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้พี่เต้งถ่ายดูถ้าพี่เขาเห็นนะ คันนี้นะครับ ฝากพี่เต้งถ่ายด้วยนะ <laughs> คันนู้นก็บริษัทอะไรไม่รู้ จอด มาแถวบ้านผมพอดีครับ ไปแล้วครับ ไม่อยากรบกวนพี่มาก